สวัสดีทุกท่านนะครับ ที่รับชม ไม้ป่าและพันธุ์พืชของไทยนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ บริเวณ ที่โล่งนะครับเป็น ทางขึ้นภูนะครับ ยังไม่สูงมากมายเท่าไหร่นะครับ เป็นที่โล่งเป็นที่โล่งที่มองลงไปนั้นก็จะเห็นสภาพ วิวทิวทัศน์นะครับ อยู่ด้านล่างนะครับ ฝั่งด้านนู้นก็จะเป็น ฝั่งหันหน้าไปทาง ตัวเมืองร้อยเอ็ดนะครับฝั่งทางทิศใต้นะครับ ซึ่งบริเวณตรงนี้ก็จะเป็นป่าที่ เขานะครับ ติดต่อกันระหว่างจังหวัดร้อยเอ็ดกับกาฬสินธุ์นะครับ วันนี้ผมก็มาสำรวจนะครับ พันไม้นะครับที่หายาก ตามท้องถิ่นแถวนี้นะครับก็จะ ดู ไปตามธรรมชาตินะครับแล้วก็จะสอบถามคน เฒ่าคนแก่ตามบริเวณแถวนี้นะครับที่ สัมผัสกับป่าแถวนี้นะครับ บริเวณแถวนี้ก็จะมีเป็นเขื่อน นะครับเขื่อนธรรมชาติที่ น้ำนั้นไหลลงมาจาก ภูนะครับเป็นซับที่ไหลอยู่ตลอดทั้งหน้าแล้งนะครับ กำลังเดินนะครับไป สอบถาม คนในพื้นที่นะครับ ที่มีความรู้เรื่อง ต้นไม้พวกยาสมุนไพรนะครับ ฝั่งด้านนู้นก็จะเป็น ภูเขาของจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ก็เป็นสวนนะครับ สวนผลไม้ สวน ผัก สม แล้วก็ สวนหนึ่งก็จะเป็นยางพารานะครับ สวนทุเรียนสวน เงาะสวน มังคุดนะครับมะละกอ แล้วก็ มีกล้วยนะครับเป็นบางส่วน ต้นนั้นต้นกระบอก <coughs> ขาวเลยนะครับต้นใหญ่ มีไม้ขึ้นไปเป็นบันได สอบถามนั้น ขึ้นไปเอาผึ้งนะครับผึ้งหลวง ตายกันสิร้ายอยู่เนาะตะกี้
ก็สี่น้ำถั่ว
ก็บ่แม่น
คนไปสี่
สมัยที่ว่ามันย่างลัดไปพุ่นบ่เลยบ่ครับ พวกย่างไปทางสกลทางภูทางพุ่นเลยแม่นบ่ เขาพวกช่วงคอมมิวนิสต์
เออคุณเหลียวงานคุณเหลียว
เอาความ
ย่างไปนำป่านำหยังจั่งซี้ติ
ปลาไปเรื่อยๆไม่เหลียว เขาก็มาถางปลาซอยดิ
อืม
มันมาความ
ก็แถวบ้านก็ของแถวหน้าขอบ
มัน มันก็มาความเฮาเขาน้ำเขาเหลียว
แถวหน้า
โอ้ทางพุ่นก็เป็นของสกลเนาะ
อืม
เป็นภูพานเนาะ
อยู่บ้าน
อยู่บ้าน
บ่แล้วมันก็บ่
ไป นัดอันบัวขาวไปนี่ไป
บ่ไกลเลยขึ้น
หน้าคู่ไปนี่
คันเว้าแล้วก็บ่ไกลเนาะมันก็เป็นมันก็เป็นเขาเป็นพืชเดียวกันหมดนั่นแหละว่าไป
ทางข้อไปนี่ เขามันแบบ
เป็น
จะนี่
ขึ้น
ต่อกันหมด
คือไปสักคนเนาะไปอัน
ขึ้นขึ้นไปเห็น อืม
จังก็ไปนี่
ทางข้อไปนี่นะ
สัตว์เดี๋ยวนี้ก็ว่าสิโยนไปอยู่ทางพุ่นหมดแล้วบ่
อืม
อยู่พุ่นเบิดสร้างเสียอยู่พุ่นเบิด
ทางพุ่นมัน อืม
เขาไม่ถาง
อืม
ว่าเก็บได้เฮ็ดหาว
อันรุ่นสมัยมีเสือมีสัตว์ใหญ่ๆนี่ช่วงนั้นพ่อใหญ่ก็ทันอยู่บ่
เฮ็ดพวก พวกสร้างหวยไปธรรมดาสร้าง เฮ็ดเถียงสูงมันยัง
ซุมื้อนี่ถ้าภูพานก็จะมีจักโต
โอ้ผู้พันหลายเด้
มันยังบ่หลายดอกมั้งผมเบิ่งอยู่ตามตาม
มันลงเที่ยวลงไปเขา
ข้อมูล
นี่สิ
เขา กรีดยางมีกวนเขาทั้งกรีดยางกรีดเขาได้
อืม
ย่างขึ้นไปหาเขา
ที่ป่ามันหลายเนาะคนก็บ่ทันได้
เดี๋ยวนี้มันอยู่มันอยู่เทิงในบ้านนี่มันไปอยู่ฝั่งทางข้างล่างผู้บ้าน
บุกเบิกคนบ่ทันได้นั่น
มันลอดตีนผู้เลย
สี่สิบกว่าปีเนาะเกือบห้าสิบปีหมด
เอาคืนเอาเพิงนะไปเนาะ
เนี่ย ลุกลาคืนเอาน่ะ
ได้บ่ล่ะครับ
ได้อย่างนั้น เอาลุกละ
จะได้เจ็ดขวบแปดขวบ